สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับในช่วงแรกของมือวันที่19เดือนธันวาคมค่ะปีพุทธศักราช2567นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดภาพพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางต่องวดนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางจากพระอาจารย์สายป่าค่ะงวดที่ผ่านมาแนวทางของพระอาจารย์เขาชุดคำนวณ63ตรงๆนะคะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พระอาจารย์แล้วก็มาวางแนวทางชุดคำนวณพร้อมแล้วก็ความฝันพร้อมแล้วก็มีตัวเน้นให้เม็ดเดียวพร้อมนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาแนวทางต่องวดมื้อนี้ของพระอาจารย์ สายป่าค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันนมัสการค่ะ
พรเจริญพร
ค่ะพระอาจารย์ โอ้ยมื้อนี้ข้าหน่อยอันมาติดตามถามข่าวแนวทางสวัสดีค่ะพระอาจารย์คะ
ว่า
จ้า
เอาเลขสูตรก่อนเนาะ
ได้ค่ะพระอาจารย์
เออ <coughs> สูตรมันกะ สูตรมันได้1กับ3กับ0
ได้อันนี้เป็นตัววิ่งติคะพระอาจารย์
ครับผม
1กับ3กับ0ติคะ
ครับ
จ้าพระอาจารย์
มานี่ ถ้าอาจารย์มักเนี่ย03 04
03 04ค่ะ
ครับ05 05มันบ่ค่อยออกดอกเว้ยเนาะ อย่ามักเนี่ยครับ
05 ค่ะ
เน้นก็เน้น03ละไป
จ้าพระอาจารย์
ครับ เลขฝันโอ้ยฝันยังไงว่า มีหมามากสิกัดเนี่ย แล้วบีบข้อหมาเกือบตาย
<laughs>
โอ้ แปลกๆอยู่ความเพิ่น
ค่ะ
แต่ว่าก็เบื้องแล้วมันก็สิเป็น หมากะ51 519
519ว่าติคะอันนี้ฝันเนาะ
ครับ นี่เป็น 519นะ
ค่ะพระอาจารย์ ค่ะ
อาจารย์ก็จะเป็นเก้าหมาก็จะเป็นหาหมาชี้หมาหาเนาะ
อืม
ตัวหนึ่งก็สิหนึ่งตัว
ค่ะ ค่ะ
ก็สิ51 91 59
51 91 59ว่าติคะพระอาจารย์
ครับผม
51 91 51 91 59
ครับ ครับ
จ้ะ
แต่ว่ามันอีกตัวหนึ่งหา 54บ่หยังวะ
เอาไว้บ่ล่ะคะพระอาจารย์
เออเอาไว้ก็ได้54
54นะคะ อันในส่วนความฝันนะคะ
แม่นแม่น
ค่ะพระอาจารย์
หมาเนาะหมาตัวหนึงสิมากัดก็เลยบีบคอมันมือบีบคอมัน
ค่ะ
มือก็สิหา มือก็สิหาตัวเนาะ
ค่ะพระอาจารย์
อันนี้ละ มันถ้าได้ใกล้มือบันไดอยู่หน้าใกล้มือครับ มันก็สิไข้อยู่
ได้ค่ะ
ต่อเนื่องเนาะมันต่อเนาะ
จ้าพระอาจารย์ จ้าสามตัวนี้คำนวณนี่บ่มีแม่นบ่คะพระอาจารย์คะ
สามตัวที่คำนวณนี่คันมานำกันก็จะเป็น30เด้อ30 31 31นี่ก็มีสิทธิ์อยู่ว่า13บ่ค่อยออก13มันจะออก31
ค่ะ
31กับ30นั่นล่ะไป
31กับ30นะคะ
ครับ
อันพระอาจารย์บ่ได้จับสามตัวให้เนาะค่ะพระอาจารย์
ครับบ่ได้จำให้
อ๋อ ค่ะกสิมีมื้อนี้มีหาคู่ติคะสำหรับความคำนวณนะคะพระอาจารย์
แม่นแม่น
จ้ะมี 03 04 05 31กับ30นะคะ
ครับผม
ได้ค่ะพระอาจารย์คะอันเดี๋ยวใกล้ๆมือจังใดขน่อยสิโทรหาพระอาจารย์ใหม่เนาะ
ครับครับครับ
อันส่วนอันความฝันนี่พระอาจารย์ก็มี519กับ54 91กับ59นะคะ
ครับผม
จ้าพระอาจารย์
ครับครับครับ
ขอบคุณพระอาจารย์หลายๆนะคะ พระอาจารย์คะ
สาธุสาธุ
สาธุค่ะกราบนมัสการค่ะ จ้า สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางจากพระอาจารย์สายป่านะคะ พี่น้องเอาแนวทางของพระอาจารย์มื้อนี้นะคะก็มีทั้งความฝันและก็คำนวณนะคะพ่อแม่พี่น้องคะชุดคำนวณค่ะ วิ่งบนล่าง130นะคะ วิ่งมี3ตัว130บัดนี้พระอาจารย์เราจับคู่ให้ค่ะ พี่น้องคะ03 04 05 31แล้วก็30นะคะ ชุดคำนวณพระอาจารย์เราเน้น03ค่ะ ความฝันนะคะ519แล้วก็พระอาจารย์เราก็ตัดออกมาเป็น2ตัวเป็น91 59แล้วก็54นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาแคปหน้าจอนะคะพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอนะคะพ่อแม่พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากพระอาจารย์สายป่านะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางตองหวดของพระอาจารย์นะคะพ่อแม่พี่น้องเน้นๆคือ 03 นะคะเน้นๆคือ 03 ค่ะมื้อนี้พระอาจารย์ก็นำมาฝากเนาะพี่น้องเนาะตอนก่อนหน้านี้นะคะแอดได้แต่แนวทางความฝันได้พี่น้องได้แอดฮอดบ่รู้ว่าพระอาจารย์เราเฮ็ดชุดคำนวณพร้อมนะคะ ที่ใดได้พระอาจารย์เราเฮ็ดชุดคำนวณนี้มาโดนแล้วแล้วก็แนวทางของพระอาจารย์ชุดคำนวณนี่ก็เป๊ะเป๊ะเวอร์คือกันนะคะพ่อแม่พี่น้องคะงวดที่ผ่านมานี่แอดทำก็สิได้คำนวณกับเขามาเป็น 63 ตรงๆค่ะงวดนี้แอดได้ชุดคำนวณเป็นงวดที่ 2 แต่ว่าแนวทางความฝันนี่แอดได้มา 2-3 งวดแล้วนะคะ ความฝันของพระอาจารย์แล้วก็เป๊ะคือกันเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็พิจารณาเบิ่งนะคะ มื้อนี้เป็นโค้งแรกซะก่อนนะคะพ่อแม่พี่น้องคะหาเทียมีอันใดเปลี่ยนแปลงหรือว่าเพิ่มเติมแอดกะสิฟ้าวนำมาอัปเดตสถานการณ์ให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนได้ติดตามกันเนาะพี่น้องคะ อากาศก็เริ่มหนาวแล้วล่ะพี่น้อง อากาศเช้าก็เย็นนะคะ หมอกลงหลายทั้งบ้านเบิ่งแล้วรวยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ แล้วก็ยามมื้อแลงมื้อนี้ก็อากาศกำลังเย็นๆมานี่ล่ะพี่น้อง ต้องฟ้าวอาบน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ต้องฟ้าวอาบน้ำนะคะ พอดีบ้านเบิ่งแล้วรวยก็บ่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ หันให้พ่อแม่พี่น้องผู้ใดฟังคลิปนี้อยู่ แต่บ่มีเครื่องทำน้ำอุ่น ฟ้าวอาบน้ำก่อนเลยเด้อพี่น้องเด้อ มันก็หนาวนะคะ เพิ่นบอกว่าผู้ใดที่เป็นความดัน แล้วก็ไปเจอน้ำเย็น ระวังเรื่องของเส้นเลือดในสมองนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ความดันกับความหนาวนี่มันไปปะทะกันเนาะ อันตรายกับพ่อแม่พี่น้องที่มีอาการเป็นความดันโลหิตอยู่นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ให้ฟ้าวไปอาบน้ำ <laughs> นะคะพ่อแม่พี่น้อง เดิกกว่านี้อาบบ่ได้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ แต่ว่าเบิ่งแล้วรวยเมื่อคืนนี้อาบน้ำรู้สึกสิ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เอ้า อาบเดิกอยู่ เบิ่งแล้วรวยว่าสิอาบตะเว็นอยู่ดอกพ่อแม่พี่น้องคะ นั่นละพ่อแม่พี่น้องคะ อันบ่ได้เป็นหมอนี่พี่น้อง แต่ว่าเป็นห่วง อันนี้ยืมเขาเจ้ามา บ่แม่นความคิดเจ้าของเองดอก บ่ได้เป็นหมอ แต่ว่าเป็นห่วงนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เอา ก็มีประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เว้าเลยเถิดออกไปหลายแล้วพี่น้องคะ ขอโทษขออภัย อันมื้อนี้แนวทางของพระอาจารย์สายป่านะคะ ก็มีประมาณนี้เนาะ หาเทื่อมีการเปลี่ยนแปลงอันใดแอดก็สิฟ้าวนำมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนค่ะ สำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนโชคโชคหมานหมาน ร่ำร่ำรวยๆเฮงๆปังๆค่ะ ขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปนำกันสุขุสุคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้นะคะ ขอขอบบุญขอบคุณแนวทางจากพระอาจารย์สายป่าค่ะ แล้วก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ พี่น้องคะ ถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ พี่น้องคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารเด็ดๆจากทางรายการเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องคะ พิจารณาเบิ่งพี่น้อง อย่าลืมหยิบจับลอตเตอรี่เอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ หาเทื่อพระอาจารย์เล่านำโชคลาภมาให้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ปีหนึ่งปีหนึ่งเร็วเร็วพ่อแม่พี่น้อง ปี 67 ก็สิผ่านไปแล้ว อีกประมาณ 10 กว่ามื้อก็สิผ่านปี 67 ไปแล้วนะคะ อายุก็เริ่มหลายขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาตกเข้ามาปีนี้เริ่มปวดคอปวดขาแล้วเด้ เบิ่งแล้วรวยพี่น้องคะ เริ่มปวดคอปวดขาแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพเนาะพี่น้องคะ ดูแลรักษาสุขภาพค่ะ มื้อนี้ก็มีประมาณนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดี